สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็จะมาสาธิต อ่า บักม่วงกวนเนาะ บักม่วงกวน ใส่กะทิ มา มา เอาบดก่อนเด้อค่ะเด้อปาดก่อน ปาดก่อนแล้วก็ใส่อัน ใส่ถุงไว้แล้วเฮาก็มาใส่เครื่องบดเนาะพ่อแม่พี่น้องอืม ใส่เครื่องบดก่อน เห็นบ่คะ อ่ะโอเคแล้วแหละ อ่ะบด บดก่อนจ้ะ บดก่อนเนาะค่ะเนาะ บดก่อน โอเค Stop this moment. มา ต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องพี่ส้มก็จะใส่บักนาวเด้อค่ะเด้อใส่บักนาวสามหน่วยเนาะอ่ะบดพอบดแล้วเรียบร้อยก็ใส่มะนาวนะคะเอาบักนาวมาใส่เนาะ บีบบักนาวใส่เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง บีบบักนาวใส่ มา เดี๋ยวจะ สาธิตให้ดูนะคะวิธีทำเนาะ เอาบีบใส่เลยค่ะเอาในมันออกเด้อพ่อแม่พี่น้องโอ้ยนั่นไปแล้วเห็นบ่ <laughs> ตกใส่แล้วบัดที่นี่อ่ะบีบใส่เลยพ่อแม่พี่น้องบีบใส่เลยนะคะเด้อ เนี่ย บีบใส่เลยจ้ะสามลูกนะคะพ่อแม่พี่น้องสูตรของพี่ส้มเด้อค่ะเด้อ อันนี้สูตรพี่ส้มน้อยร้อยล้านเนาะ สูตรที่พี่เฮ็ดมาแล้วแล้วมันอร่อยมากออกมาแล้วมันอร่อยมากลองเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมีบักม่วงหลายๆเนาะ คือ เสียดายมันน่ะ เสียดายมันที่เราจะ เอาทิ้งเนาะอืมบางเทื่อมันโลนลงจังเสียเฮากินบ่ทันมันก็เน่าเนาะ เออพี่ส้มก็มาจัดการแปรรูปเนาะ อันนี้จะเป็นมะม่วงแผ่นนะคะ อ่า เอาบักนาวใส่จักสามลูกเนาะอืม เนี่ย เดี๋ยวเอาออกก่อนนิดหน่อยอันนี้เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง อืม เนี่ย แปรรูปออกมา บัดที่นี่เนาะ เอ่อกะทิพี่ส้มก็ได้ ได้ต้มไว้แล้วเนาะกะทิเนาะเนี่ย กะทิเห็นไหมคะเปิดไฟอ่อนๆนะคะเด้อพ่อแม่พี่น้องเปิดไฟอ่อนๆพี่ส้มจะเฮ็ดมะม่วงกวนใส่กะทิสดนะคะอืมบัดที่นี่ของของเฮาเนี่ยมันก็จะบ่ติดเนาะมันก็เฮาเวลาเฮาตากไปเนี่ยมันก็จะบ่ติดอันนั้นเด้มันจะบ่ติดไอไอไอที่ตากเนาะพี่ส้มใส่เกลือเข้าไปแน่หน่อยๆเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ ไอ้บักม่วง เฮาก็ใส่เกลือเข้าไปจักจักจักซ้อนหน่อยนึงอะจ้ะซ้อนหน่อยนึงเด้อ แล้วเฮาก็พยายามอันอันเบิ่งว่า กวนเบิ่งว่า พยายามเบิ่งว่ามันมันไอไอ ความแซ่บมันเป็นจังไหนเนาะเฮาก็เติมเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มันก็เนาะ มันก็ แซ่บไผแซ่บมันน่ะค่ะอันนี้สูตรพี่ส้มมันก็บ่ได้ตายโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะแล้วตั้งแต่พ่อแม่พี่น้องความความมักมันบ่คือกันบางคนก็กินอ่าเข้มแน่บางคนก็กินบ่เข้มปานใดเนาะ มันก็แล้วแต่บางคนเนาะ อืมนั่นแหละพี่ส้มกะ ของพี่ส้มเองสูตรพี่ส้มเองเนี่ยพี่ส้มก็จะต้มกะทิใบเนาะ เอ่อเปิดไฟอ่อนๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเปิดไฟอ่อนๆเนาะ แล้วก็คนไปให้มันมันเป็นกะทินะคะ เนาะให้มันเป็นกะทินะคะ เออแล้วเฮากะ คันกวนแล้วเฮาก็จะเอามาใส่เนาะ อ่าโอเคเนาะเดี๋ยวพี่ส้มมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะเนาะเวลาเขาเอาออกตากเนาะ ตอนนี้ก็เดือดปุดๆละเด้อพ่อแม่พี่น้องเดือดปุดๆละค่ะเห็นบ่คะ อืม บาดที่นี่พี่ส้มก็จะได้ ใส่กะทิเข้าไปเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องอ่ากะทิใส่เข้าไปนะคะ กะทิเฮาเฮ็ดเป็นกะทิแล้วก็ใส่เข้าไปเนาะค่ะเนาะ อ่าใส่เข้าไป แล้วก็ไปคนอีกทีนึงจ้ะคนให้มันอันให้มันเข้ากันเนาะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ กวนไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องอืม ผู้ใดอยากได้สูตรนี้ก็คือกดแชร์ออกไปเด้อค่ะเด้อกดแชร์ออกไปแล้วมันก็จะอยู่อยู่ในอ่าอ่าเพจของเฮาน่ะจ้ะ แล้วเฮาก็สิเฮ็ดยามใดเฮาก็ อ่ามาเปิดเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อ่าลองเบิ่งเพราะว่าสูตรพี่ส้มนี่พี่ส้มบ่ได้หวงดอกเนาะไม่ได้หวงหวงไอไอไอสูตรวิธีทำเนาะเพราะว่าอยากจะแบ่งปันพี่น้องเนาะเออบางคนก็อยากส่วนมากน่ะมันบ่ค่อยมีคนเฮ็ดจังซี่ดอกแต่ว่าพี่ส้มเฮ็ดลองเบิ่งแล้วเนี่ยมันแซ่บเด้พ่อแม่พี่น้องเออมันแซ่บแบบกินแล้วมันก็แซ่บในปากเฮาเฮาแซ่บคนอื่นก็แซ่บคือกันแหละเนาะโอเคเนาะกันเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งใหม่ อ่ะ พักไว้ให้มันเย็นแล้วเนาะ แล้วก็เฮาก็มาหยอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืม หลังจากนั้นมาก็มาหยอดเด้อค่ะเด้อ อืม หยอดแล้วก็ แบออก เอาความใหญ่ความน้อยแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ อืม ผสมกะทิแล้วอิหยังแล้วก็พักให้มันเย็นเนาะ แล้วก็มาหยอดเนาะค่ะเนาะ อืม ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเด้อ บางคนเพิ่นก็มักใหญ่เนาะ คันเฮ็ดกินเจ้าของเองก็มักใหญ่ก็เฮ็ดอันใหญ่ไปโลดจ้ะ อ่า คันว่าบางคนเพิ่นจะเฮ็ดขายหรือจั่งใดเพิ่นก็เฮ็ดพอดีพอดีเนาะ อืม นั่นแหละ พี่ส้มก็จะ ตากก่อน พักมันเย็นแล้วก็ตากเนาะค่ะเนาะ อืม เนี่ย มันก็จะออกมาหน้าตาเป็นหน้าตาจังซี่เนาะ อืม แล้วก็รสชาติ โอ้ย อร่อยมาก อืม คือแบบ ให้มันแตกต่างกับ บักม่วงกวนที่เราเคยทำน่ะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ เฮาเฮ็ดบักม่วงกวนก็คือว่าธรรมดาแบบเดิมๆน่ะเนาะ อืม คือจังซี่เนี่ย มันก็จะได้แบบว่า แบกแนวในจักหน่อยเนาะ มา ตากแล้วแล้วเนาะ ตากจังซี่เนาะ หลังจากนั้นพี่ส้มจะให้ดูนะคะ หน้าตาเป็นยังไงเนาะ น่ะ หน้าตาก็จะเป็นจังซี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย พี่ส้มได้เก็บเข้า ตากเสร็จแล้วก็เนาะได้เก็บเข้ามาไว้ อ่า เก็บเข้ามาแล้วก็ เอามาม้วนเด้อค่ะ ม้วนจังซี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า หลังจากนั้นมา เราก็ซิมเบิ่งว่ามันเป็นจังไดเนาะ อ่า มันจะแซ่บคือ คืออัน อันนี้บ่ คือเฮาเว้าไว้บ่แม่นบ่ อืม เนี่ยจังซี่ล่ะ อันนั้นเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า ตากแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็คือว่าเราก็มาเก็บแพ็คเนาะ แพ็คใส่ถุง มามาเบิ่งเนาะ หน้าตามันก็จะเป็นจังซี่แหละค่ะ ตากแล้วแล้วเนาะ อ่า บัดนี้พี่ส้มก็จะมาม้วน ม้วนแล้วก็มาแพ็คเนาะค่ะเนาะ แพ็คจังซี่จ้ะ เห็นบ่คะ แพ็คจังซี่ แล้วก็ ติดอันนี้เข้าไปเนาะ พี่ส้มจะส่งนอกเด้อค่ะเด้อ อ่า ประเทศ ยู เค นะคะ อังกฤษนะคะ เนาะ เขาจองไปแล้ว เขาเอาเบิดเนาะ โอเค เดี๋ยวพี่ส้มจัดการเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ละค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ